Honda CRV คันนี้ก็ให้ความไว้วางใจมาติดแก๊สที่เรานะครับ เพิ่มสินค้าเซอร์วิสติดต่อได้ที่นี่เลยนะครับ คันนี้จะติดเป็นชุด OMVL นะครับ หม้อต้มก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหม้อ 370 แรงรองรับแรงม้า หัวฉีดคันนี้ใช้เป็นฮาน่า นะครับ ท่อนำก๊าซเราก็ใช้เป็นท่อทองแดงนะครับ จากถังแก๊สนะครับ สายไฟนะครับ เราก็พันให้เรียบร้อย นะครับ สายไฟแก๊สนะครับ เราก็เดินให้เรียบร้อย ถังแก๊สคันนี้ใช้เป็น 54 ลิตรนะครับ ก็ผ่านมาตรฐานขนส่งนะครับ ระยะห่างจากถังเกิน 20 เซน ใต้ถังเรามียางรองให้นะครับ กันการเสียดสี หัวเติมแก๊สนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามท่อไอเสียนะครับ ท่อนำก๊าซใช้เป็นท่อทองแดงเหมือนกันนะครับ ม้วนให้เรียบร้อย แล้วก็ยึดให้แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราดูการใช้งานนะครับ สวิตช์แก๊สอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาสตาร์ทนะครับ ไฟสีเขียวกระพริบนะครับ อันนี้คือใช้น้ำมันอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็จะหน่วงเวลาประมาณ 15 วินาทีนะครับ หลังจากนั้นก็จะเช็คอุณหภูมินะครับ แต่นี้เรา test แล้วนะครับ อุณหภูมิพร้อมใช้งาน แล้วก็เราเร่งรอบนะครับ ไปประมาณ 1,500 รอบ หรือว่าเราขับปกติได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เร่งรอบปื๊ด นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแก๊สแล้วนะครับ ไม่มีอาการสะดุดนะครับ ถ้าเกิดเราอยากใช้น้ำมัน หรือว่ารู้สึกว่าได้กลิ่นแก๊สผิดปกตินะครับ เราก็กดปิดได้เลยนะครับ ไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้แก๊สอีกที เราก็กดเปิดนะครับ แล้วก็เร่งคันเร่ง ขับตามปกตินะครับ มันต้องมีจังหวะเร่งคันเร่งอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเกิดรอบได้ปุ๊บ นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแก๊สแล้วนะครับ ก็ดู ห้องเครื่องกันอีกทีนะครับ ก็เรียบร้อยสวยงามนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เพิ่มสินค้าเซอร์วิสนะครับ